สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะมาพบกับครูอิฐนะคะ เรียนออนไลน์ระดับอนุบาลสองนะคะ วิชาเสริมประสบการณ์ หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ค่ะ ใน อี พี นี้นะคะครูอิฐจะให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะอ่าการทดลองพลังงานลมค่ะ เด็กๆทราบไหมว่า ธรรมชาตินะคะ สิ่งอ่าพลังงานต่างๆนะคะ พลังงานที่มีอยู่รอบตัวเรานะคะ เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะอ่าอย่างเช่น ใน อี พี ที่แล้วเราเรียนมาแล้วนะคะ สามพลังงานที่ครูยกตัวอย่างไปให้เด็กๆ ลองบอกครูสิคะว่ามีพลังงานอะไรบ้างนะคะอ่าทบทวนสิคะว่าใน อี พี ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ พลังงานแหล่งที่มาของพลังงานอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญ หนึ่ง พลังงาน แสงอาทิตย์ค่ะ สอง พลังงาน ลม สาม พลังงานน้ำใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าพลังงานที่เราสามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ พลังงานเหล่านี้เราสามารถสร้างขึ้นเองได้ อ่า โดยเฉพาะพลังงานลมนะคะ ลม พลังงานลมสามารถทำให้สิ่งต่างๆเคลื่อนไหวได้ สามารถทำให้กังหันนะคะ พัดได้นะคะ แล้วก็สามารถทำให้ลูกโป่งนะคะ ลอยขึ้นไปอยู่บนฟ้าได้นะคะ ค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูการทดลองนะคะ อ่า ในนี้ ใน อี พี นี้นะคะ การทดลองพลังงานลมว่าพลังงานลมนะคะ มันสามารถทำให้รูปทรงหรือสิ่งต่างๆลอยขึ้นไปได้อย่างไร เด็กๆ อยากรู้หรือยังคะ อ่า เด็กๆ พร้อมหรือยัง เด็กๆ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆ นี่เด็กๆเด็กๆเด็กๆสงสัยไหมว่าวันนี้ครูเอารูปทรงมาทำอะไร
สงสัยค่ะ
อ่า เราจะมาทดลองพลังงานลม อ่าครูจะให้เด็กๆลองตั้งคำถามนะคะ แล้วหาคำตอบกัน เด็กๆว่ารูปทรงระหว่าง รูปทรงสามอย่างเนี่ยระหว่างสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมหรือทรงกระบอก รูปทรงอันไหนลอยบนพลังงานลมเมื่ออยู่บนอากาศได้ดีที่สุดเลย
หนูว่าสี่เหลี่ยม หนูว่าสามเหลี่ยม
อ่า
หนูว่าวงกลม
อ่าสี่เหลี่ยม เพราะอะไรไหนบอกซิไหนไหนใบบัวบอกก่อนซิว่าเพราะอะไร
เพราะว่ามัน มันมีสี่มุม
สี่มุมใช่ไหมอากาศมันถ่ายเทเออน่าเป็นไปได้ฟ้าใสล่ะ
หนูว่ามันยาวก็เลย และลูกปิงปองก็เลยลอยขึ้นได้
อ๋อ วงกลมนี้จะลอยขึ้นเลยใช่ไหมอ้าวแล้วน้องมิ้วล่ะน้องมิ้วว่าทำไมต้องเป็นสามเหลี่ยมอันนี้เราพูดถึงรูปทรงนะคะไม่เกี่ยวกับอย่างอื่น
หนูคิดว่ามันมีสามมุม อากาศถ่ายเทน่าจะลอย
อ่าแล้วหนูอยากรู้คำตอบไหม
อยาก
อ่างั้นมามาทดลองมาหาคำตอบกันเลยค่ะอ่า ตึงเลยนะหนึ่งสองสาม
ค่ะ จากการนำเอารูปทรงนะคะ เริ่มจากรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ มาทดลองลอยบนอากาศด้วยพลังงานลมที่เกิดจากไดร์เป่าผมนะคะ เป่าขึ้นไป ปรากฏว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมหมุนติ้วเลยนะคะ แล้วก็ไม่ลอยขึ้นให้ด้วยนะคะ
อ่าไม่ขึ้นอ่ะไปอ่ะมาน้องมิ้นมา
ค่ะ ทีนี้นะคะ มาดูรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ รูปทรงสามเหลี่ยมเมื่อนำไดร์เป่าผมนะคะ ที่เป็นตัวแทนพลังงานลมนะคะ เป่าเข้าไปที่รูปทรงสามเหลี่ยม รูปทรงสามเหลี่ยมก็หมุนเหมือนรูปทรงสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เด็กๆ ไม่ลอยขึ้นไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูรูปทรงกระบอกหรือรูปทรงกลมนะคะ เมื่อลอยอยู่พลังงานลม โดยไดร์เป่าผมนะคะ ปรากฏว่ารูปทรงวงกลมหรือรูปทรงกระบอกลอยขึ้นนะคะ แล้วก็ลอยขึ้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
นี้เรามาลองดูรูปทรงที่เป็นวงกลมพวกเราว่ารูปอะไรที่เป็นวงกลม
ค่ะ จากการ ทดลองตั้งคำถามหาคำตอบของเด็กๆนะคะ
อ่ารูปอะไรที่เป็นวงกลม
เด็กๆก็ได้รู้แล้วว่ารูปทรงกลมนะคะ
อ่าปิงปองอ่าน้องพี่เอาปิงปองมา
เมื่อลอยอยู่บนอากาศด้วยพลังงานลม
ปิงปองดูนะคะ
จะ ลอยอยู่บนอากาศได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
อ่าเราทดลองว่าปิงปองเนี่ยมันลอย พลังงานลมได้ดีไหม
อ่า ก็ได้มีการ
อ่า
เอา
ลองทดลองดูนะคะไม่ต้องเอารูปทรงเลยค่ะ
รูปทรงก็คือลูกปิงปองนะคะ มาทำการทดลอง ด้วยพลังงานลมไดร์เป่าผมที่ครูนำมานะคะปรากฏว่ารูปทรง
อันนี้
ลูกปิงปองนะคะ ลอยอยู่
โอ้เห็น
แล้วก็อยู่ได้เป็นเวลานานนะคะ
ตั้งได้นาน
อยู่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
เอาลูกทรงอันนี้ครอบดูนะคะ
อ่า เด็กๆดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ
ใหญ่เลย
ที่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เนื่องมาจากลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ เมื่ออากาศเคลื่อนไปที่บนพื้นผิวโค้งของวงกลม
อ่าลอยตัวบน
จะทำให้เกิดนะคะ
ดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ
อ่า พลัง แรงดันอากาศยกให้วัตถุลอยขึ้นนะคะ จากนั้นลมก็จะเคลื่อนที่มารวมกันที่จุดโค้งของรูปทรงวงกลมนะคะ ลมจึงเหมือนตัวล็อกให้ลูก ลมจึงเหมือนตัวล็อกให้ลูกปิงปองนะคะ ลอยบนอากาศได้อย่างดีเลยนะคะ และพลังงานลมที่เคลื่อนที่บนพื้นผิวโลกแบบนี้นะคะ ถูกนำไปสร้างเป็นปีกเครื่องบิน และก็ทำให้เครื่องบินลอยอยู่บนอากาศได้นั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการที่ หลักเดียวกันกับการที่เขาใช้สร้างเครื่องบินนะคะ เกิดจากพลังงานลมนั่นเองนะคะ เด็กๆ ค่ะ การบ้านนะคะ ใกล้เด็กๆนะคะ วาดพลังงานลมนะคะ เด็กๆวาดกังหันเป็นใช่ไหมคะ เด็กๆวาดกังหันแล้วระบายสีมานะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้วิดดูที่ ไลน์ โอ เอ นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเด็กๆคะ ใน อี พี หน้าจะมีการประดิษฐ์เด็กๆติดตามนะคะ ว่าวิดจะนำสิ่งประดิษฐ์ใดมาพาเด็กๆทำนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ